พนามสัพพนามนั้น
แบ่งเป็นสองคือปุริสสัพพนามหนึ่งวิเศษณสัพพนามหนึ่งปุริสสัพพนามนั้นเป็นศัพท์สำหรับใช้แทนชื่อคนและสิ่งของที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นเพื่อจะไม่ให้เป็นการซ้ำซากนับตามบุรุษที่ท่านจัดไว้ในอาขยาตเป็นสามคือตาศัพท์หนึ่งตุมาศัพท์หนึ่งอัมหาศัพท์หนึ่ง
วิเศษณะ
สัพพนามนั้นคล้ายๆกับคุณนามแต่มีวิธีแจกไม่เหมือนคุณนามแบ่งเป็นสองคืออานิยมหนึ่งนิยมหนึ่งศัพท์เหล่านี้คือยะอัญญะอัญญะตาระอัญญะตัมมะปาระอปะระกตระกตมะเอกาเอกจาอุปยาสัพพะอิงเป็นอนิยมตาเอตาอิมาอโมเป็นนิยมวิเศษณสัพพนามสองอย่างที่กล่าวมานี้เป็นไตรลิงแจกได้ทั้งสามลิงในสัพพนามทั้งปวงไม่มีอาลปนา
วิธีแจกปุริสสัพพนามตาศัพท์ในปุงลิงแจกอย่างนี้
โสเตตังนังเตเนเตนะเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสนังเนสังเนสนังตัสมาสมาตัมหาเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสนังเนสังเนสนังตัสมิงตัสมิงตัมหิเตสุ
ตาศัพท์ในอิทธิลิงแจกอย่างนี้
สาตาตังนังตาตายตาหิตัสสะอัสสะติสสะติสยตาสัมปทนาตายตาหิตัสสะอัสสะติสสะติสยตาสัมปทนาตายังตัสสังอัสสังติสังตาสุ
ตาศัพท์ในหน้าปุงสกลิงแจกอย่างนี้
ตังตานิตังนังตานิเตนะเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสนังเนสังเนสนังตัสมาอัสมาธัมมะเตหิตัสสะอัสสะเตสังเตสนังเนสังเนสนังตัสมิงอัสมิงตัมหิเตสุ